วิธีการแกะล้อหลังเวสป้า PX นะครับ ให้เราใช้ไขควงปากแบนครับ งัดตะเข็บนะครับ พอแกะออกมาแล้วนะครับ ก็แกะอีกฝั่งนึงครับ งัดตรงตะเข็บนะครับ แล้วงัดขึ้นมาอย่างเงี้ย หาตะเข็บนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ โอเค พอแกะออกมาเสร็จปุ๊บมันก็จะมีน็อตนะครับ ให้เราไขน็อตนะครับออกมา ทั้งสองข้างเลยครับ ให้หา ประแจหรือว่าที่ไขนะครับ ไขออกมานะครับ หมุนครับ พอหมุนด้านใดด้านหนึ่งหลุดก็ เอาน็อตออกมาครับแล้วก็ดึงแกนนะครับ ออกมาอย่างนี้เลยครับ อันนี้ถอดแกนเสร็จมันยังดึงไม่ได้นะครับเราต้องไขน็อตออก โอเคแล้วก็ถอดออกมานะครับ แล้วก็ดึงมอเตอร์ออกมานะครับ ทำอย่างนี้สองข้างเลยนะครับ ใช้ไขควงไขออกมาครับ พอแกะออกมาเสร็จปุ๊บก็ดึงมอเตอร์ออกครับ พอดึงมอเตอร์ออกเสร็จปุ๊บนะเราก็จะดึงออกล้อออกมาได้นะครับ ค่อยๆง้างออกนะครับ ตรงนี้จะแกะยากหน่อยนะครับ ใช้เท้ายันหน่อยนะครับนั่งแกะก็ได้ครับง่ายกว่า พอ ถ่างให้มันกว้างขึ้นเราก็ดึงออกมาเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ โอเคนี่วิธีการถอดนะครับวิธีการเช็คมอเตอร์นะครับพอถอดมาเสร็จปุ๊บลองเอามือหมุนนะครับ ใช้หมุนแรงๆนะครับถ้าหมุนอยู่ก็ถือว่ายังใช้ได้งานได้ปกตินะครับแล้วก็มาดู รอยไหม้ตรงนี้ครับมี มอเตอร์ตรงไหมมีการละลายไหมครับถ้าไม่มีก็ถือว่าปกติฮะถ้ามีการละลายมันก็จะมอเตอร์เอียง มีรอยไหม้มีอะไรครับแล้วก็หมุนไม่ได้คือมอเตอร์ใช้ไม่ได้ครับเช็คทีละข้างนะครับ เช็คทั้งสองฝั่งเลย นะ ถ้าใช้มุมหมุนไม่ไปก็ถือว่าพังนะครับโอเคครับสวัสดีครับ